สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petch Degree ไป Petch Degree Degree Petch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  Degree ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในช่อง Petch Degree เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทำเมนูอาหารเนื้อสเต็ก ที่เรียกว่าราคาย่อมเยาแต่ดูรสชาติว่าจะพิเศษเด็ดขนาดไหนอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากเดี๋ยวนะฮะ โอเคสะอาดแล้ว เริ่มกันจาก เดี๋ยวแป๊บเดียว อ่ะ โอเค เริ่มกันเลย เริ่มกันจากเราติดไฟกันก่อนนะครับ แล้วเอากระทะลง หลังจากนั้นเราตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ สักนิด กระเทียม สักหน่อย
ขออนุญาตนะมันเมื่อย นะ เราต้องผัดอย่างนี้ผัดไปเรื่อยๆให้กลิ่นของกระเทียมเนี่ยมันโชยออกมา เราก็ผัดไปเรื่อยๆ
ระหว่างรอ เราก็ ดื่มน้ำโค้กไป ซ่าๆระหว่างรอน้ำโค้ก
นี่ระหว่างผัดนะครับเราก็จะมีน้องลุยส์คอยเดินตรวจทราย ดีมาก
ไฟก็ใช้ประมาณไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรง อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟกลาง ผัด จนกระเทียมพอ มีสีละ โอเคหลังจากนั้นเราก็ลงเนื้อได้เลย เนื้อที่เตรียมไว้เนี่ยครับเป็น เนื้อจากเนื้อธรรมดาจากตลาดนะครับทั่วไปเลยหาซื้อได้ทั่วไปเลย เรามาลองดูกัน แล้วก็ลงเนื้อได้เลย มันจ้าเหลือเกิน ตามด้วยเนยนะครับ
จ้าเสนอเกิน ช่างเป็นวันที่ดีอะไรอย่างนี้
ไฟไม่ต้องแรงนะครับรู้สึกว่าผมจะแรงไปนิดนึง แล้วก็เราก็ใส่โรสแมรี่นะ ลงไป เราใส่โรสแมรี่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่ม กลิ่นของมัน แล้วก็ผัด ลงไป
พวกนี้นะครับ โรสแมรี่เนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเนื้อของเรา แล้วก็ผัดต่อไป
เวลาที่ดีที่สุดในการลงคลิปอาหารก็คือเวลาหลังเที่ยงคืน
เราก็จะ
นี่เราก็
การเซียเนื้อนะครับเราต้องเซียให้ครบทุกด้าน
รอสักครู่ เนื้อกับเนยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่คู่กันมาก ได้กินเนื้อ กับของเย็นๆเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมาก เนี่ยเราก็ ทำไปเรื่อยๆครับ เนี่ยแล้วก็ เซียประมาณนี้นะครับ ให้พอเนื้อแบบ กำลังสุกได้แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะพา เนื้ออุดเอ้ยไม่ใช่เนื้อของเรา ลงไปในฟอยล์ ลงไปในฟอยล์ ทุกๆอย่าง โรสแมรี่ก็ใส่ไปด้วย เรียบร้อย ห่อเรียบร้อยเราก็จะเอาเนื้อเนี่ย ไปเข้ากระบวนการ อบ อีกครั้งหนึ่ง จะตามกันไปดู ไป ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็นำ เนื้อที่เกรดดีที่สุดของเราเข้าตู้อบ ตู้อบเราก็ต้องวอร์มไว้ก่อนนะครับ
ตกแล้ว ได้ไหมได้แล้ว
นี่ก็ถึงเวลานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชำแหละ เนื้อของเรากัน ร้อนมากร้อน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  จานก็ใหญ่ซะเหลือเกิน โอเค โอ้ อันนี้แล้วก็หลังจากผ่านการอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูกัน ว้าว ความฉ่ำของมันสิครับ ความฉ่ำของเนื้อสิ ฉ่ำนิ่มมากอ่ะ นี่ขนาดแบบยังไม่ได้แบบเอาไป ซูวีอะไรเลยนะเนี่ย ขนาดไม่ได้ไปซูวีอะไรเลยฉ่ำมาก มาดู มา ดูกัน ว่าข้างในจะเป็นยังไง หั่นไว้ก่อน ว้าว very good สวยงามมาก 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 โอ้สวยงามมากครับ เนื้อเนี่ยเราไม่ต้อง จริงๆแล้วเนื้อเนี่ยถ้าคนกินเนื้อเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปปรุงไปอะไรให้เยอะเลยนะครับเพราะเนื้อเนี่ยมันจะเสียรสชาติเนื้อเปล่าๆเราแค่ใส่ กระเทียมพริกไทย นะเราใส่โรสแมรี่หน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นโชยขึ้นมานะฮะ แค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว
แล้วมันจะเสียรสชาติความเป็นเนื้อหมดเลย นี่ผมยังไม่ได้ไปซูวีอะไรมาเลยเนี่ย นี่มันสวยมากเลย หัก
ผมให้ดูนะครับ คือนิ่มมากอ่ะ คือนิ่มมากอ่ะเด้งมากอ่ะ สู้มือมาก <laughs> นิ่มมากเลย ประมาณนี้ก็พอ พริกไทย นิดหน่อย เกลือ กำลังดีครับทุกอย่าง perfect มาก ดีมาก ดีมาก มีกลิ่นโรสแมรี่ ไม่ได้นุ่มเกินไป มี texture ให้เราได้เคี้ยวนิดนึง ดี ถือว่าโอเค ได้เคี้ยวนิดนึงไม่ได้นุ่มจนกระทั่งแบบเราไม่ได้เคี้ยวอะไรเลย ดีมากครับดีมากดีมาก เอาทำตามมาได้เลยครับสูตรนี้ ไม่ต้องใส่อะไรมาก แค่นี้ครับมีกลิ่นโรสแมรี่หน่อยเกลือพริกไทย คือจบนี่คือจบแล้วผมว่าจบแล้วอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวการทำเนื้อที่ราคาไม่แพงซื้อได้ตามท้องตลาด เนื้อทั่วไปเลย เอาไป ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรครับล้างให้สะอาด แล้วก็ เอามาขึ้นไฟ ให้พอมันร้อนๆแล้วก็เข้าไปเข้าเตาอบโดยใส่โรสแมรี่ใส่เนยนิดนึง เกลือกระเทียมพริกไทย จบครับจบ หลังจากขึ้นก็ไปอบ ตั้งอุณหภูมิให้พอเหมาะ ออกมาก็จะนุ่มฉ่ำๆอย่างนี้เลย ฉ่ำๆอย่างนี้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องลาแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าคลิปต่อๆไปอยาก ให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทำคลิปรูปแบบไหนอะไรไงคอมเมนต์ได้หมดเลย งั้นก็ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ทุกๆอย่างเลยมีอะไรก็กดทุกๆอย่างเลย ต้องขอบพระคุณล่วงหน้าก่อนขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ